สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม Jack FATHERMAN นะครับ เผาถ่านขายวันละ หนึ่งพัน บาทครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็เว้นไปนานเลยครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สี่ เดือน น่าจะ ห้า เดือนแล้วล่ะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาว่ายังทำเตาอยู่ไหม เพราะว่า ไม่เห็นอัปเดตคลิปนะครับ ก็ยังทำอยู่ครับ ทำอยู่ทำคือออเดอร์มันมาเยอะมากเลยตอนเนี้ย ยอดสั่งในปีนี้มัน เยอะ ทะลุร้อยกว่าเตาแล้วนะครับ ผมก็เลยต้อง ต้องเร่งทำเตา แล้วก็จะยุ่งด้วย บางที ไปส่งเตาลูกค้าอย่างเงี้ย บางทีถ่ายภาพไว้อะไรมันก็ ปนกันไปหมด แล้วก็เราไม่มีเวลาด้วย ก็คลิปนี้ก็เก็บภาพ เก่าๆมาให้ชมกันนะครับ ในช่วงที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะ อย่างอย่างคลิปนี้ก็ จะเป็นไปส่งเตาที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ลูกค้าสั่งมาสองเตานะครับ ในช่วงหน้าฝนด้วย ไม้ก็ค่อนข้างชื้นนะฮะ ก็ไปส่งอยู่ตลอดนะครับ อ่ามันยังไม่ได้หยุดทำเตานะฮะ ออเดอร์มันมันเยอะ ก็เลยต้องไม่ได้ลงคลิป แล้วก็เหมือนกับว่า เราชะลอออเดอร์ไปด้วย แล้วก็ ต้องตั้งหลักใหม่นะฮะ เพราะว่า พอมันมาเยอะแล้วคนทำงานเราน้อย มันมันก็จะออกไม่ทันนะครับ เตาออกไม่ทันตามกำหนดอย่างเงี้ย มีเลื่อนลูกค้าไปด้วย ลูกค้าก็รอเตานะฮะ ก็ ในช่วงนี้ก็ปรับแล้วก็หาพนักงานเพิ่ม ก็หลายๆอย่างนะครับ ก็ ยุ่งอยู่พอสมควรนะฮะ สำหรับเตานี่ก็ไปส่งจังหวัดนครสวรรค์สองเตานะครับ ลูกค้าสั่งมาสองเตา ผมก็เดินทางไปเทสให้นะครับ ถ้าเป็นเตาขนาด สามพันสองร้อย ลิตรเนี่ย ก็จะเดินทางไปเทสให้ทุกเตานะครับ อาจจะบอกวิธีการเผาเทคนิคการเผาต่างๆนะครับ การ ใส่ไม้ การให้ความร้อนของเตาพวกนี้นะครับ แล้วก็ รูปร่างเตาผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะลงตัวอยู่ที่แบบนี้นะฮะ สำหรับการเผาถ้าเผาถูกวิธีนะฮะ ไม้ ที่มีความแห้งพอดีนะครับ ก็จะง่ายมากนะครับ แต่ถ้าไปเผาไม้หมาดไม้สดอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลานานนะครับ เผาได้เหมือนกันครับ น้ำส้มควันไม้นี่ก็จะมีสองข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้นะฮะ ดีกว่าเราปล่อยน้ำส้มควันไม้ทิ้งนะครับ บางที่หาตลาดได้ก็เป็นราคานะครับ ส่วนที่นี่ก็ เป็นจังหวัด อุทัยนะครับ อุทัยธานีนะฮะ ก็คือนานแล้วจำไม่ค่อยได้ จังหวัดอุทัยธานีที่นี่เอามาลงหนึ่งเตานะครับ วันที่ไปลงก็จำได้ว่าไม้ค่อนข้างจะหมาดมากนะครับ น่าจะเพิ่งเอา เพิ่งตัดมานะ แต่เราก็เผาให้ดูนะครับแต่ก็อธิบายว่าถ้าจะ ดันให้ติดเลยอ่ะมันก็ใช้เวลานาน แต่ทางที่นี่เขาบอกเขาไม่ซีเรียสนะครับวันนี้อยากได้น้ำส้มควันไม้เยอะ เราก็อบได้ถ้าอยากได้น้ำส้มควันไม้เยอะก็ต้องเป็นไม้แบบนี้นะครับไม้ค่อนข้างสดหมาด เราจะเผาอบไว้หนึ่งวันก่อนนะครับถ้าไม้อย่างนี้ จะดันให้ติดเลยก็ได้นะครับแต่ใช้เวลานานครับ สิบ ยี่สิบ ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันมันเสียเวลาเสียเชื้อเพลิงนะฮะแต่เราถ้าเราเผาอบวันนี้ไว้สักหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันร้อนอ่า ทั้งคืนอยู่ในเตามันจะอบ ตัวของมันเองแล้วก็ น้ำไม้พวกนี้มันก็จะระเหยออกมามันก็เป็นเหมือนไม้แห้งแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เผาได้นะครับเผาอบไว้ก่อนนะฮะ แต่ถ้าจะดันทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็ เสียเวลาแต่ก็ก็มีหลายท่านนะครับที่เอาเตาไปจำเป็นต้องเผาไม้หมาดมากๆอย่างเงี้ย ไม้สดก็ดันเอาจนได้เพราะว่า ลูกค้าต้องการถ่านด่วนนะครับ แล้วก็ไม้ที่เตรียมไว้ อ่ามันแห้งไม่ทันนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าไม้ที่เตรียมไว้นะเยอะมากแล้วนะฮะเจอเตานี้เข้าไปไม่กี่เที่ยวก็หมดนะหมดแล้วก็ ไปสร้างลูกค้าไว้แล้ว <laughs> จำเป็นต้องส่งถ่านลูกค้านะฮะ อันนี้ก็ จำเป็นนะครับเราอาจจะต้องใช้เทคนิคการอบ ไว้สัก หกชั่วโมงครับ ห้าหกชั่วโมงแล้วปล่อยนะฮะ นี่ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ นี้อยู่ที่จังหวัดอุทัยตรงนี้นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็สั่งเพิ่มมาอีกสองเตานะครับ น่าจะใช้ถ่านเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็เอาไปลงอีกสองก็จะเป็นสามเตานะฮะ น้ำส้มควันไม้มีสองข้างนะครับจะเก็บไว้ ขายหรือว่าใช้ในงานเกษตรของ ที่บ้านตัวเองก็ได้นะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งนะฮะ ไม้หมาดก็จะได้เยอะนะครับ ไม้หมาดไม้สดได้ได้เยอะแต่ไม้แห้งก็มีเหมือนกันครับมีเหมือนกันได้เหมือนกัน เตาผมจะมีท่อน้ำส้มติดไปทุกเตานะครับ ก็คือไม่มีไม่ไม่แยกออกมานะครับไม่ไม่มีสั่งว่าเอา เอาท่อน้ำส้มหรือไม่เอานะราคาเดียวกันเลยนะครับ ก็เดินทางไปส่งทุกเตานะครับเพราะว่า เตาตัวใหญ่ตัวนี้ก็ สามพันสองร้อยลิตรตัวนี้ก็ ผมต้องไปดูแลครับ ต้องไปบางบางลูกค้าบาง บางท่านก็ไม่เคยเผาเลยอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปดูแล เพราะว่า เอ่อ เตาราคาก็สูงนะครับ พอเอาไปแล้วเผาไม่ได้ <laughs> ไม่เข้าใจ มัน มัน เราก็ต้อง ให้ลูกค้าเผาให้ได้ ให้ ให้มันสำเร็จนะฮะ ครับ ก็ไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่มีอะไรยากหรอกนะฮะ เทคนิคมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เราให้ความร้อน กับไม้ในเตาแค่นั้นเองครับ ส่วนเตาก็ประสิทธิภาพของมันก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมส่งมาเยอะแล้วตัวนี้นะ ก็มีการสั่งเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ขนาดก็ไม่เปลี่ยนแล้ว สามพันสองร้อย ลิตรตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำอยู่แค่สองขนาดนะครับ สามพันสองร้อย ลิตร กับ หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรนะฮะ ถ้าจะทำธุรกิจจริงจังก็ตัว สามพันสองร้อย ลิตรเหมาะนะครับ ส่วนจะหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรกำลังดีนะครับ หารายได้เสริมเป็นเผาวันเสาร์อาทิตย์หรือคนแก่ที่บ้านอยากมีงานทำอย่างเงี้ยก็เหมาะนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรมันจะไม่ใหญ่ มากเกินไปนะครับ <coughs> ก็โอเคครับ ตรงนี้ก็ จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ เอ่อ แล้วผมก็เดินทางไปที่น่าจะต่อจากอุทัยธานีนะ ไปที่สปป.ลาวนะครับ ลูกค้าสปป.ลาวนี่สั่งเตามา หนึ่งเตานะครับ หนึ่งเตาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้นต้นปีอ่ะ นี่ครับเตาใบแรกที่เอามาลงเทสนะครับ ลูกค้าก็เทสเตาแล้วก็ลอง เผาแล้วก็ลองทำตลาด ตลาดถ่านดูแล้วนะครับ ก็สั่งเข้ามาอีกนะครับ สั่งเพิ่มเข้ามาอีก เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเลื่อยนะครับ ไม้เยอะมากนะครับ ไม้เยอะ พอไม้เยอะแล้วก็ หัวไม้อะไรพวกนี้ที่เป็นโรงเลื่อยอ่ะ มัน มันใช้อะไรไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง เผาถ่านดีกว่า เอามาเผาถ่านแล้วไป ขายให้กับ โรงงานนะครับ โรงงานที่ใช้พลังงาน เอ่อ ลูกค้าสั่งเข้ามาอีกเจ็ดเตานะครับ รวมแล้วก็แปดเตาอยู่ที่นี่นะฮะ ผมต้องเดินทางมาประกอบเตาที่นี่นะครับ เราไม่ได้ยกมาเป็นตัว เราเอาชิ้นส่วนนะครับ มาประกอบที่นี่นะฮะ ก็ งานก็เรียบร้อยดีครับ เสร็จแล้วครับ รวมทั้งหมดแปดเตานะฮะ เอ่อ น่าจะเผาอยู่ตรงนี้แหละครับ ต้องปรับสถานที่แล้วก็วางเตามาจากทางโน้นมาถึงทางนี้ ต้องเอาเพิ่มนะครับ ไม่ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ เห็นลูกค้าบอกอย่างน้อยก็ต้อง สามสิบสี่สิบ เตา เพราะว่า ลูกค้าถ่านมีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง เริ่มผลิตแล้วก็วางแผนการผลิตเพื่อส่งโรงงานให้ทันนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ สปป.ลาวนะ ใช้เวลาอยู่ เกือบสองเดือนนะครับ เดือนกว่าๆ จริงๆก็เดือนกว่าๆนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับ ดีมาก มาช่วงหน้าฝน ฝนก็ตกปรอยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างยักษ์นะครับ เป็น ภูเขาล้อมรอบอย่างนี้เลยทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าง อากาศดีนะครับ อากาศดีมาก อยู่ท่ามกลางภูเขานะ ในช่วงที่ไปสปป.ลาวก็ คุณพ่อผมล้มป่วยนะครับ แล้วก็ต้องเดินทาง กลับ ก็เสียเวลาอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วท่านก็ได้จาก เราไปนะครับ ก็ มาจัดงานพ่อแล้วก็ ต้องเดินทางกลับไปที่สปป.ลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นคิวเตา มันก็เลยถูกเลื่อนออกไปด้วยหลายๆท่านนะครับ ลูกค้าก็ ขออภัยด้วย บางทีก็รอรอนานนะครับ ที่สั่งเข้ามาก็ สามเดือนนะอย่างน้อยนะครับ สามเดือน สี่เดือนก็มีนะครับ ก็ <laughs> เกรงใจเหมือนกัน กำลังปรับนะครับ ผมก็หาคนงานเพิ่มเพื่อให้มันเร็วขึ้นนะฮะ ส่วนที่นี่นะครับ ที่นี่จังหวัดศรีสะเกษลูกค้าเอาเตามาลงสองเตานะครับ ในช่วงที่ผม ไปสปป.ลาวพอดีนะครับ เตาก็ออกมาแล้วผมไม่ได้เดินทางมานะครับ มันมันติดปัญหาหลายอย่างนะครับ เอ่อลูกค้าก็เลยลองเผาดูนะครับ ลองเผาเองก่อนนะฮะ อันนี้ <laughs> ไฟมันมันย้อนกลับนะครับ ไฟมันย้อนกลับมันก็เลยมามาลนอยู่หน้าเตา จริงๆเตา จะไม่มีไฟย้อนกลับแบบนี้นะครับ สาเหตุก็เกิดจาก กองถ่านฟืนนะครับ บางทีเรายัดเข้าไปลึกเกินไป แล้วมันก็มันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับ ถ้ายัดเข้าไปลึก มันก็จะไปเป็นกองถ่าน เพราะว่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ มันก็ทำให้เกิดถ่านนั่นแหละ มันก็จะกองขวางทางท่อ ธรรมชาติไฟมันจะวิ่งไปข้างหน้าเพื่อขึ้นข้างบน แต่ที่มันไปไม่ได้ มันก็ย้อนกลับ อันนี้สาเหตุที่หนึ่งนะ สาเหตุที่สองก็คือ ไม้หมาดมากแล้วยางไม้มันเยอะนะครับ มันก็จะ ไหลมีน้ำดำๆสารทาพวกเนี้ยไหลไปเกาะอยู่บริเวณท่อแก๊สนะ ปากอยู่อยู่ตรงปากเลยแหละ ไปเกาะอยู่ตรงนั้นนะก็ทำให้แก๊สหรือว่าควันตัว ตัวที่จะติดไฟ มันวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้ มันก็ย้อนกลับมา มันก็เกิดไฟลุกย้อนกลับมานะครับ การแก้ไขก็ถ้าเป็นกองถ่านอยู่ข้างในท่อลึก บางทีเราดันฟืนเข้าไปแล้วมันไหลเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาคาดนะครับที่ผมเตรียมไว้ให้เตาผมจะมีคาดลากลากถ่านออกมาอยู่ปากเตาครับแค่จบแล้วครับ หรือถ้ามียางไม้ไปเกาะท่อแก๊สก็ใช้ตะของอเกี่ยเขี่ยนิดเดียวครับ หลุด มันก็จะไฟก็จะเดินไปข้างหน้าได้นะครับ ก็จะไม่เป็นสภาพแบบนี้นะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรครับ เตาไม่ได้ชำรุดแต่ว่ามันไม่สวย อ่านี่ผมก็เดินทางไปไปจุดให้นะครับ ก็ลูกค้าเข้าใจแล้วก็โอเคครับเรียบร้อย ไฟก็ติดขึ้นมานะครับ อันนี้จะติดง่ายกว่าเตาอีกตัวหนึ่งที่เพราะว่า
บ่ยากปานใดเนาะ
ลูกค้าได้จุดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันมันไม่ติดนะครับ ไฟมันย้อนนะ งั้นผมก็ไปซ้ำอีกทีหนึ่งก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ แก๊สก็ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าความชื้นมันเหมือนกับ ถูกเผาอบไปหนึ่งครั้งนะฮะ ครับ อันนี้จะเหลืองนิดนึง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สองเตานะครับ เตาจะเสียงไม่ดังนะครับ เดินออกมาสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรจะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เพราะว่า ผมก็ปรับ balance ให้มันเข้าที่ ก็ได้ขนาดที่พอดีนะครับ จะไม่มีเสียงรบกวนอะไรทั้งนั้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรไม่ได้ยินเลยนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับมันคือไม่ได้ยินแน่นอนครับ แล้วผมก็เดินทางกลับนะครับ มาจากเชียงรายดิ่งอ้อมลงมาที่ศรีสะเกษนะครับ อ้อพันกว่าโลอ้อมไปแล้วก็กลับไปที่อ่างทองพันหกร้อยกิโลครับ ก็ยังไม่ได้พักเลยนะก็รีบกลับมาทำเตาให้ลูกค้าต่อนี่แหละครับ นี่ครับ ไฟก็ติดเรียบร้อยนะครับ จบที่ศรีสะเกษแล้วนะครับ ส่วนที่นี่ก็ จังหวัดราชบุรีนะครับ ราชบุรี ลูกค้าเอาไปเผาถ่านกะลานะครับ กะลานี้ก็เอามากองตาก ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะ ก็ตากฝนตากแดดอยู่อย่างนี้เลยครับ ก็จะมีความชื้นอยู่ใจกลางของกอง กะลานี่ก็จะเปียกนะครับ ก็เผาได้ครับ เผาได้ ลูกค้าใส่ กะลาเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ผมมาถึงก็อยู่ประมาณสัก สามโมงกว่าจัดอะไรเรียบร้อยก็ จุดเตาสี่โมงนะครับ จุดเตาสี่โมงเช้า เราใช้เชื้อเพลิงกะลาของมันเองนี่แหละครับ ไม่ได้ใช้ฟืนเลยนะครับ ไฟแรงนะครับ เพราะว่ากะลามันมีน้ำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเป็นกะลา จะมีฟืนผสมบ้างเล็กน้อยก็ก็ได้ครับ แต่ตรงนี้ลูกค้าก็ลองกะลานี่แหละนะครับ จะได้ไม่ต้องหาอะไรมาเพิ่ม ให้ความร้อนได้ดีครับกะลา ไฟแรงมากนะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว กะลาที่เอามาใช้อยู่เจ็ดบุ้งกี่นะครับ บุ้งกี่เล็กๆแบบนั้นนะฮะ มันอ่า มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้เปลืองเชื้อเพลิงเลย เพราะว่ายิ่งเตาติดไวยิ่งกะลาแห้งเนี่ย ก็จะเปลืองเชื้อเพลิงน้อยนะครับ ในช่วงที่มันคายแก๊สออกมามันก็มาช่วยเสริมความร้อนนะฮะ ก็เลยเผาง่ายกะลา เพราะว่าความหนาแน่นของกะลากับไม้ก็ จะต่างกันครับ กะลาจะเผาง่ายกว่า ติดเร็วกว่านะครับ ครับ ใช้เวลาอยู่สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เตาก็ติดนะครับ ผมก็เดินทางกลับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าจะส่งภาพถ่านมาให้ดู ก็โอเคครับ อันนี้ก็สำเร็จไปที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ จริงๆแล้วก็ลงไปหลายที่นะครับ ผมเอาเอามาให้ดูบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ นี่ถ่าน ที่ลูกค้าได้นะครับ หลังจากนั้นก็ เผาเองได้แล้วนะครับ เราส่งเตาไปค่อนข้างเยอะนะครับ ระบายออกเรื่อยๆ แต่ลูกค้าก็ บางท่านก็ยังรออยู่นะครับ เพราะว่างานเหล็กนี่ ทำยากนะครับ ทำยากแล้วก็จะเร่ง ถ้าเร่งมากงานจะออกมาไม่ดี นั้นผมต้องต้องทำตามมาตรฐานเลยนะครับ เพราะว่าเตาเราเอาไปเผาไฟนะครับ ไปโดนความร้อนนะครับ ไม่เหมือนตู้กับข้าว ที่เอาไปตั้งไว้ สิบยี่สิบ ปีมันก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่นี่โดนไฟโดนความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ เตาขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรนะครับ ก็ส่งอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้หยุด ออเดอร์ตัวนี้ก็เยอะมากนะครับ เยอะมาก อันนี้ก็หลายๆที่นะครับ นำภาพมาให้ชมกัน ก็ยังทำอยู่ครับ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามา แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ตาม โลโก้ หน้าเตานะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด สอง หนึ่ง แปด สาม นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ มาสอบถามก่อนก่อนก็ได้ครับ นี่ครับ ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรนะครับ ใส่รถปิกอัพได้นะครับ ใส่รถแคป รถสี่ประตูก็ใส่ได้นะครับ มีลูกค้า เอาสี่ประตูมารับก็ใส่ได้นะครับ ก็มีให้เราไปส่งบ้าง หรือว่าลูกค้ามารับเองบ้างก็มีนะฮะ ถ้าจะลดค่าใช้จ่ายก็ นำรถมาใส่เองได้นะครับ เรายกขึ้นรถให้ แล้วก็ไปที่บ้านก็หารอกหาเครนรถคีบอะไรก็ยกได้ทั้งนั้นแหละครับ ก็ ลองลองดูครับว่าเราสะดวกแบบไหน หรือจะให้เราไปส่งนะครับได้ โอเคครับผม ครับนี่ก็ ออกไปเยอะนะครับ ยังยังไม่ได้หยุดทำเตา ก็โอ้สี่เดือนกว่าเกือบห้าเดือนนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็มีอ่า หลายท่านนะครับ ถามว่ายัง ทำเตาอยู่ไหมหรือว่าไม่เห็นลงคลิปเลยนะฮะก็ประมาณนี้ครับ ก็เห็นอย่างนี้ก็คือ ผมยุ่งมากจริงๆ กำลังปรับตัวผมไม่มีเหมือนกับไม่มีสังคมแล้วตอนนี้คือโหงมอยู่กับเตาแต่ละวันนะครับ นี่ลูกค้าก็สั่งทั้งเตาใหญ่เตา พันสี่ร้อย ลิตร สามพันสองร้อย ลิตรนะครับ ก็เผาได้ทุกทุกคนนะครับ มารับเตาเองไปแล้วก็ในระหว่างที่จุดเตาก็ผมก็แนะนำไปมีวิธีการต่างๆ แล้วก็ ถ่ายวิดีโอคลิปมาให้ดูหรือว่าวิดีโอคอลดูก็ได้ครับในช่วงที่จุดนะฮะเราก็แนะนำกันไป ก็จุดได้ทุกคนนะครับ ครั้งแรกสองครั้งก็เริ่มเข้าใจครั้งที่สามก็ ก็เรียบร้อยครับง่ายมากนะครับง่ายไม่ได้มีอะไร ยิ่งเผาไม้แห้งนะครับ จะง่ายมาก แต่ถ้า ไปเผาไม้อ่าหมาดไม้สดอย่างเงี้ยมันก็จะช้านะครับ จริงๆมันเผาได้มันช้าเสียเวลาเสียเชื้อเพลิงนะครับ เพราะว่ากระบวนการอบถ่านแบบนี้นะครับ ก็คือการเอา
ตอนนี้เอาพัดลมออกแล้วครับ
ความร้อนจากท่อที่เราให้เข้าไปเนี่ย
เป็นแบบนี้เลยครับ
ไป ไล่น้ำออกจากตัวไม้นะครับ ไม้มันมีน้ำอยู่ในตัวมีความชื้นนะครับ ก็ต้องเอาความร้อนเนี่ยไปไล่ออกให้หมด ยิ่งไม้เล็กความชื้นมันน้อยมันก็เร็ว นะครับ แต่ถ้าไม้ใหญ่เนี่ยกว่าน้ำจะซึมออกมาจากใจกลางไม้ใหญ่ๆมันเดินทางออกมาเป็นสิบเซนอย่างเงี้ย มันมันก็นานนะครับกว่าจะไล่มันออกได้ มันถึงจะคายแก๊สออกมา เราต้องไล่จนน้ำมันหมด ความชื้นมันหมดนะ ก็ลองคิดดูว่า ไม้หมาดมันจะใช้เวลานานขนาดไหน ความร้อนต้องสูงขนาดไหนนะครับ นั้นถ้ามีสต็อกไม้หรือว่าเป็นไม้แห้ง ถ้าจะเผาไม้หมาดไม้ใหญ่ก็ให้สั่นไอ้ไอ้หั่น ให้มันสั้นๆนะครับ มันก็จะมีพื้นที่คายแก๊สได้ ได้ง่ายได้เร็วนะฮะ อันนี้ก็ทีมงานนะครับ เริ่มเยอะขึ้น <laughs> เยอะขึ้น แต่ก็ต้องเทรนนิ่งกันพักใหญ่แล้วครับ กว่าจะทำงานได้นะครับ ที่บ้านก็ มีแต่เตาแล้วครับ ในโรงงานเต็มไปหมดเลย ค่อยๆทยอยออกนะครับ ทีมงานเราก็ทำทั้งเตาใหญ่เตาเล็ก ไล่ๆไปตามคิวของลูกค้านะครับ บางทีมันก็ ไม่เป๊ะตามเวลาที่กำหนดนะครับ อาจจะต้องมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ถ้าเร็วก็เร็ว ถ้า อาจจะมีเลื่อนบ้าง เพราะว่า ผมก็ต้องเดินทางไปเทสเตาด้วย แล้วมัน ถ้า เด็กที่เด็กที่ทำงานอยู่ยังไม่มั่นใจ ผมก็ต้องให้หยุดก่อน รอผมกลับก่อนนะครับ เพื่อคุณภาพของเตานะครับ ครับผมก็ยังส่งอยู่ตลอดนะครับ เราก็ไปแบบนี้แหละครับ ส่วนรถนี่เราก็จ้างเลยนะครับ จ้างรถ รถเงียบรถเครนนะครับ เพราะว่าเตานี้น้ำหนัก ประมาณตันสามแล้วนะครับ ขยับขึ้นไปราคาไม่ได้ขึ้นนะครับ ปรับความแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จากเตาแรกน้ำหนักแค่แปดร้อยกิโลนะครับ มาที่ตันสามแล้วนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับท่านที่สนใจเตา อบถ่านนะครับ ขนาด สามพันสองร้อย ลิตร หรือว่า ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรนะครับ ก็ติดต่อ เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด สอง หนึ่ง แปด สาม หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับ ติดต่อผมโดยตรงนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เร่งทำนะครับ ลูกค้าที่ยังรออยู่ก็ขออภัยที่ว่า ล่าช้านิดนึงนะครับ เราก็ กำลัง <laughs> เร่งให้นะครับ ตั้งหลักไม่แทบไม่ทันนะครับ ตอนนี้ออเดอร์อยู่ในมือก็ ยังค้างอยู่ สี่สิบ กว่าเตานะฮะ สี่สิบ กว่าเตานี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับผม โอเคครับ ก็อัปเดตแล้วนะครับ ประมาณนี้ยังทำอยู่ครับ เตายังทำอยู่ตลอดไม่ได้หยุดเลย ตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นเตาให้ลูกค้าไม่ได้เผาถ่านแล้วนะครับ ไม่มีเวลานะครับทำอยากจะไปเผาเพราะว่าลูกค้าจะกระถามมาเรื่อย จะเผาเมื่อไหร่จะเผาเมื่อไหร่ เอากระดิกตัวไม่ได้เลยตอนเนี้ยนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ